อ่ะชุดสีเป็นสีอะไรครับ
สีเขียวแมงทับครับ
สามสิบหกนิ้วนะครับผมก็เป็นของอะไรวะอ่านไม่ออก อันนี้ก็แจกไว้น้องๆ โอเคครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือกันทุกคนนะครับผม วันนี้โอ้โหผมต้องบอกว่ามันหนึ่งแสน sub แล้วครับน้องๆคือแบบโคตรโปรอะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโคตรเอา Racing นะผมเออนี่สาระนะ ขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตามโคตรเอา Racing มาตลอดนะผม แล้วก็คอยให้กำลังใจกดไลค์แล้วก็
ทั้งด่าทั้งคอมเมนต์
เฮ้ยแต่ด่าน้อยนะ เป็นช่องที่แบบคนด่าน้อยที่สุดแล้วแหละ
แต่
คือแบบช่องมันดีอะครับ
แต่ว่าแรกๆเนี่ยคือด่ายับ
เออด่ายับอะ
เดี๋ยวนี้คือมีด่าด้วย
ด่าด้วยแต่น้อย
แต่เขาด่าด่าแบบมีเหตุผล บางทีเราก็พูดผิด
ใช่
บางทีเราก็พูดทื่อท่อ บางทีเราก็ไม่ได้รู้หมดทุกอย่างเนาะ
อ่า คือจะบอกว่าผมไม่ได้รู้เรื่องรถหมดนะครับ
แล้วก็
ก็เลยอาศัยช่างฟี่อาศัยพี่โยอาศัยร้าน แล้วก็ทุกคนนะผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าขอบคุณตัวผมเองหรือว่าคนบางคนนะผมขอบคุณทุกคนที่ทั้งร่วมคลิปติดตามคอมเมนต์แล้วก็ร่วมสนุกที่แจกของนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับ มาวันนี้ไหนๆถึงหนึ่งแสน sub แล้ว ผมก็จะแจกนะครับผมตามที่บอกเลย แต่ว่ามันเกินคาดครับผม คือแบบไม่ได้แจกแค่อาร์มทองครับน้องๆ อะไหล่แต่งอย่างเยอะ แจกรัวๆอ่าต้องขอบคุณร้านอำนาจนะผมก็คือร้านอำนาจก็เป็นที่บุกเบิกของช่องเนาะเออไปเราไปดูอะไหล่แต่งที่เราจะแจกกันเลยดีกว่า
ร้าน ร้านอำนาจเขาจัดให้
ไม่โม้ครับน้องๆ แต่คงมันโฟร์ครับพร้อม วันนี้เต็มกราฟจัดเปิดคันใส่แว่นเนี่ยโจรแต่ใส่แว่นอันนี้ไม่ได้หรอก
โอ้นี่ใช่ไหมครับ ที่เราจะแจก
เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะผม ชิ้นหนึ่งที่จะแจกนะครับผม เชโนตจะแจกอะไรครับวันนี้
ชุดสีครับ
ชุดสีกับ
กับสายปั๊มครับ
สายปั๊ม ไหนเอามาให้ดูหน่อย
โอ้เสียโน้ตอ่ะ
ยูไซล่ะ อ่ะ ชุดสีเป็นสีอะไรครับ
สีเขียวแมงทับครับ
เขียวแมงทับ เอ้ยสวย
ใช่ แล้วก็สายปั๊ม
อ่า สายปั๊ม
อ๋อ ถือว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ่า อ่ะ เรียงเลยเรียงเลยมีอะไรบ้าง ก็คือชุดสีนี่มีครบเลยใช่ไหมน็อตครบครับ เยโดสายเบรกตัวนี้กี่นิ้ววะ รู้ไหมจำได้ไหม
สามสิบหก
สามสิบหกนิ้วนะครับผมก็เป็นของอะไรวะ อ่านไม่ออกลอตเต้ลอตเต้เออของลอตเต้นะครับแจกฟรี ชุดสีก็ใครโชคดีนะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดเองเว้ย เออ
ใหม่ๆ
แต่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าไอชุดสีเนี่ย ถ้าเกิดใครได้นะ ผมต้องขออนุญาตอ่าเก็บค่าส่งนะผมเพราะว่าค่าส่งอาจจะแพง เออ เพราะว่านี้ผมส่งให้ไม่ไหว แต่ว่าถ้าอยู่ขอนแก่นก็โชคดีไป มารับได้เลยนะ โอเคนี่ก็เป็นชิ้นแรก จะเป็นชุดสี อาร์มทองอาร์มทอง พี่อาร์มทองนี่ใส่มาพี่
เดี๋ยวเราเรามากอง
เออ
เรามากองไว้ตรงนี้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามากองอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ หยิบอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาไล่ดูว่ามีอะไรบ้างนะอันดับแรกที่บอก ชุดสี เอ็ม เอ็ก ตัวเก่านะครับ อ่าจะมีประมาณ ห้าหกเจ็ดประมาณแปดชิ้นนะครับผมที่ขาดก็คือหน้ากากหน้ากากบ่มีเต๋ออ๋ออ๋อหน้ากากมันใส่แค่นี้เออใช่ใช่ขอโทษขอโทษ อ่าชุดสีเขียวแมงทับ เอ็ม เอ็ก ตัวเก่านะครับผมแล้วก็จะเป็นสายเบรกของลอตเต้อ่าอาร์มทองเป็นของเว็บร้อยตัวเก่านะครับผมบอกก่อนเป็นของเว็บร้อยนะครับผมไม่ใช่เว็บร้อยสิบไอนะอืม นี่อันนี้จะแจกเหมือนกันส่วนอีกอันนึงครับนี่ให้ดูเลยครับผม อันนี้เป็นสีตัวอย่างนะครับนี่อันนี้ก็แจกไว้น้องๆอันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะผมอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นนะครับผมใครอยากได้ใครอยากสั่งอะไรแต่งอะไรทักเพจอย่าทักมาหากูกูไม่รู้ราคา นะครับฝากไว้ด้วย อ่ะหน้ากากเป็น เอ็ม เอ็ก เอส เอฟ นะครับ ส่วนสี น้องๆขับสีอะไร
พิเศษ
เลือกสีได้อะครับผม อำนาจเขาจัดให้ครับน้องๆไว้ติดตามชมนะครับอ่ะส่วน อี พี นี้คลิปนี้ก็ตามคำที่เราพูด เราจะแจกอาร์มทองอันนี้นะครับผมให้ฟรีๆไม่ต้องเสียค่าส่งเลยสักบาทเดียว นะครับผมอ่ะส่วนใครอยากได้ ง่ายๆเข้าไปในเพจ Facebook โคตรเอา Racing กดไลค์ หลังจากลงคลิปนี้นะครับผมจะมีคำถามโพสต์อยู่ในเพจ Facebook นะครับผมคำถามอะไร ก็เข้าไปดูในเพจแต่ที่สำคัญต้องกดไลค์แล้วแคปหน้าจอ พอเห็นคำถามปุ๊บโพสต์พร้อมรูป โพสต์คำตอบนะพร้อมรูปที่เรากดไลค์เออ ลงในคอมเมนต์
แบบว่า
โพสต์นั้น
เป็นรูปแล้วก็จะในรูปนั้นมันก็จะใส่ข้อความได้เวลาเราอัพลงอ่ะ
ใช่เออใช่นั่นแหละ
ใช่ใส่ข้อความแล้วก็อัพรูปไปด้วย
เออ
แค่นั้นแหละไม่ต้อง
เออแค่นี้ก็ได้อาร์มทองครับน้องๆก็ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมในเพจ Facebook อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับส่วนคำถามจะเป็นอะไรต้องเข้าไปดูในเพจมึงดูคลิปนี้จบมึงต้องรีบเข้าไปดูในเพจนะครับน้องๆเออ คือของมันโฟครับ โอเค ส่วนพวกนี้ เดี๋ยวจะต่อมาเป็น อี พี อี พี ไป
เป็นแบบเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไป
เออเป็นตอนไป ไม่ได้แจกทีเดียวหมดนะ
แต่ว่า ชุดสีนี้ที่แจกนี่ไม่ไม่ใช่ว่าขูดไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ
เออใช้ได้นะ
คือต้องมาดูใกล้ๆว่าเนี่ย คือใหม่
ใช่
ฉ่ำเลยอ่ะ
อืมส่วนเรื่องราคานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยพันกว่าบาทนะหลักพันนะเนี่ยเออบวกค่าส่งอีกนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะไม่ต้องเสียสักบาทเลยเว้ยเออ
อันนี้ส่งฟรี
ใช่ส่งฟรี
ถ้าใครได้นะ
ใช่ถ้าใครได้ส่งฟรีเลย
แล้วเนี่ย
ส่วนชุดสีเดี๋ยวมาดูมาดูเนื้อชุดสีก่อนมันแตกมันหักไหมไม่ได้แตกไม่ได้หักนะผมเดี๋ยวพาดูทุกชิ้นเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นหู หูตรงไฟหน้าเนาะหูยึดไฟหน้า ซ้ายขวาก็ปกติดีนะฮะเออ ส่วนอันนี้อันนี้มันลอกแค่
สติกเกอร์
นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ย มันนี้มันชนบางคนก็มีแค่นี้แหละมันไม่ได้แตกเลยเนี่ย นี่หูยึดแตกที่เดียวแค่นี้แหละเออบางๆเบาๆนี่ อันนี้ก็โอเค
ไม่แตก
ไม่แตก เหมือนเดิมทุกประการ ส่วนอันนี้ก็เป็นฝั่งขวา ย้ำนะอันนี้เป็น เอ เอฟ ตัวเก่านะครับ อืม มีรอยนิดหน่อยเอาติดสติกเกอร์โคตรเอา Racing เพิ่มห้าม้าก็หล่อแล้วสัตว์เอ้ยของมันดีอย่างนั้นน้อง เนี่ย อันนี้ก็เป็นด้านท้ายเนาะ เนี่ยเห็นไหม ชุดสีนี่ประมาณเท่าไหร่นดประมาณ สองพัน กว่าบาท
สองพันหกครับ
เออประมาณ สองพันหกร้อย สายเอ้ยใส่แค่สองวันเองเหรอ เย็ดเข้ ใส่ได้แค่สองวันนะทำความสะอาดนี่ของใหม่แท้ๆเลยนะเนี่ย เออลอตเต้นะอันนี้ประมาณ สองสามร้อยได้ไหม
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเว้ยเออ อันนี้ก็แจกฟรีแต่ว่าชุดสีอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับคือค่าส่งมันแพงน้องๆก็ต้องลงทุนนิดนึงเออออกช่วยผมหน่อยส่วนหน้ากากนะฮะสามารถใส่ได้อย่างนี้นะครับผมถุยไม่ใช่ได้สัตว์
หรือว่าถ้าถ้าไม่มีรถ
เออไม่มีรถ
แต่ถ้าน้องๆได้ก็
เออ หายางไม่ได้มียางไหม ก็จะได้อย่างเงี้ย แปลงร่าง เล่นเป็นเด็กไปเลย เออ มาถึงเรื่องหน้ากากนะ เกือบพันนะครับน้องๆอืม
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรี เลือกสีได้ด้วยเว้ยเออติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้นะจะแจกคลิปไหนอ่ะแต่แจกแน่นอนนะครับน้องๆที่วางไว้เนี่ยครับ อย่าลืมเลือกสีได้เออน้องๆขับสีอะไรเลือกได้เลยถ้าตอบคำถามถูกนะครับอ่ะโอเค อาร์มทองคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะผมเข้าไปในเพจ Facebook โคตรเอา Racing นะฮะกดไลค์แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกรับไปเลยอาร์มทองเว็บร้อย ฟรีๆน่าจะเป็นอาร์มย่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย่นไหม อ่า อ่ะจบคลิปละฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันต่อนะผมไต่สองแสนไปด้วยกันนะฮะใครชอบ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ ชอบอะไรก็คอมเมนต์จะด่าอะไรก็คอมเมนต์แต่อย่าด่าแรงโอเค
ด่าแรงเดี๋ยวบล็อก
เออเดี๋ยวบล็อกแม่งเลยสัตว์มึงรู้จักแล้วเทพเจ้าสายบล็อกอ่ะสัตว์ อ่ะ ไม่มีอะไรละ
สำหรับ
แจกคำทองดีกว่าครับน้องๆเกือบลืมเลยว่าเปิด ล้อคาร์บอนที่เราคุยกันไว้อ่ะน้องๆอันนั้นก็แจกนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปเออแต่ล้อคาร์บอนอ่ะคือทีเด็ดสุดต้องไว้ท้ายสุดอ่ะ คนที่พิมพ์ว่ารอล้อคาร์บอนนะผมจะพิจารณาเป็นพิเศษเว้ย ถือว่า FC ตัวจริง อ่ะ ฝากกันไว้ด้วย เอาโค้งๆนะเว้ย เสื้อที่พวกมึงใส่กันน่ะ ตัวละสองร้อยอ่ะ เทียบกับอะไหล่แต่งนะเว้ย เสื้อตัวเนี้ยใส่เดือนเดียวสีกูซีดเว้ย แต่อะไหล่แต่งกับมึงอ่ะ อยู่เป็นปีเว้ย กูฝากไว้ให้นึก
แก้ว
จ้าว